ครับสำหรับที่ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม DeviluS นะครับ <laughs> เมื่อกี้พากผิด <laughs> วันนี้อยู่กับผม DeviluS นะครับวันนี้ผมจะมาเกรียนเกม PB ให้ดูนะครับ ก็ตอนแรกก็เกรียนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับแต่ว่ารอบนั้นรอบที่ผ่านมา รู้สึกว่ามันจะไม่มีเสียง หรือเปล่า <laughs> แล้วรอบนี้ก็เลยจะมาลองปรับเสียงก็ แล้วก็เล่น แล้วก็เกรียนให้ดู ติดติดขัดขัด เสียง หลังจากไม่ได้ฟังเสียงมันมาตั้งนานนะครับ สัก30พอ เสียงมันก็แปลกๆนะ <laughs> ไม่ได้ฟังนะตั้งนาน ไหนไหน มาเลือกห้อง โอเค อย่างที่บอกนะมาเกียน ไม่ได้มาเล่น <laughs> เกลียนให้ดู Learning Hall คนเดียวไม่เฉียงไม่เฉียง นี่แหละเอาซะงั้น Learning Fan ลองเอ้ยรีเสิร์ชเอ้ยอยากเล่นมีอันไหนให้เล่นบ้าง หมัดไม่เอาอันนี้ มันไม่มันอะจริงๆคนอื่นว่ามันแต่ผมว่ามันไม่มันอะ <laughs> ไม่เฉียงเลย เปลี่ยน รู้สึกว่าจะโหดกันเยอะนะ คนโหดน่าจะอยู่แถวนี้เยอะ บอดเอ้ยไม่เอาอันเดดแมทเด็กอะ นี่แหละคลาสสิกสุดละ โอ้โหแต่ละคน ดูลักษณะจาก รู้จักลักษณะแล้ว ยังไงดูแล้วก็แพ้จริงๆ แต่ นะ สปิริต โยโย <laughs> ไปอยู่ฝั่งที่ชนะสิ บอกแล้วมาเกียน ใช่ไหมล่ะ <laughs> เกียนดีไหมล่ะ <laughs> โห เสมอเว้ย เสมอเว้ย อุ้ย แตก เอาเพื่อน เพื่อน เร็วๆ สู้เขา สู้เขา กันไว้ กันไว้ อยู่แต่ในบ้านนะครับ สูตรเกียน อุ้ย แตก มาริโอ โอ้โดนมาริโอยิงหัวแตก สองบัง เพชรโดนสองบังยิงหัวแตก จะเลินแหละทีนี้ โอ้โห โอ้โห แหลก แหลก โอ้ยิงแค่นี้ยิงไม่โดนเลย เกียนดีไหมล่ะ มันยืนรออะไรมันเนี่ย โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว ค่าศูนย์ ตายสอง คิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย เฮ้ย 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 ของ สนุกแล้วทีนี้ เฮ้ 60 ลูก โอ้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  โดนตอด โดนตอด โอ้ สู้ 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 สู้เขา สู้เขา รอเลย รอเลย ซะงั้น โดนเพื่อนแย่ง โอ้ ตายอย่างเดียวเลย เก็บใครไม่ได้เลย <coughs> เกียน โอ้ จบแพ้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เซ็งเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอะ โด โด ระ แมวโหด กลัว อ๋อไม่ได้เข้านี้จะเข้าไปในหอเสียดายหายเลย หาย นี่โชว์เหนือโชว์เหนือ <laughs> โชว์เหนือ โอเค let's go let's go let's go อู้ตกใจตกใจ อู้ตกใจ <laughs> มันมายังไงเนี่ยข้างล่างสอง ขอสักตัวเหอะนั่นแหละ เฮ้ยตกใจตกใจไปเจ้า ตกใจไหมเจ้า <laughs> โดนด่าเลยหรือเปล่าเขาด่าเราหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวนะ โอ้ยเต็มเต็ม ตะกี้เรายิงเขาได้หรือเปล่าเขาด่าเราหรือเปล่า โอ้ ออกจากบ้านไม่ได้จ้ะ อุ้ยแตก ก็ได้ โอ้มันจะระเบิดอะไรนักหนาวะเนี่ย <laughs> ออกไปลอยออกไปลอย อู้ อู้อู้ อู้ อู้ โอ้น้อยหน่า ไอ้นี่ยิงมั่วเลยนะ <laughs> เราไม่เกียนไปไหนไกลเราเกียนอยู่บ้าน โอ้ยแหลก โดนข้างๆ26-34โอกาสชนะเยอะมาก จะอีเบบี <laughs> อุ้ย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 สกิดอุ้ยสกิดสกิด โอ้เย่ โอ้น้อยหน่า โอ้โอ้ no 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 อะไรเจ๊โอ้โหเจ๊แม็กหมดเฉยๆนะเจ๊นะ เจ๊อย่าเพิ่งมานะเจ๊เจ๊ดีมากเจ๊เจ๊ทำถูกแล้ว โอ้เจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นโอ้ดูดู โอ้ดู <laughs> อ้าว อ้าวอ้าว เด้อครับเด้อ ว้าว โอ้น้อยหน้าน้อยหน้า โอ้ตกใจโอ้ เด้อ กาดเข้าไปมั่ว เดี๋ยวมันก็โดนของมันเอง นั่นแหละ ใครยิงใครยิง โอ้ยอยู่ไหนอะ มองไม่เห็น ระยะประชิดเลย เอาละสกอร์การตายเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ กาดไว้ก่อน <laughs> อีกแล้ว ระเบิดตลอด โอ้ยแย่ อันตราย อันตราย
Blue team win.
ก็ได้ที่3โอ้โหยิงได้อีกตัวเดียวเนี่ยขึ้นเป็นที่2ก็ ขอจบการเกียนแค่นี้ นะครับ บ๊ายบาย จุบุจุบุ